สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้ผมจะพามาแนะนำนะครับวิธีวัดนะครับวัดหม้อแปลงที่ท่านเห็นนี่คือเป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงมีหลายประเภทนะครับเป็นหม้อแปลงไฟหม้อแปลงเสียง ที่ผมให้ดูนี่คือเป็นหม้อแปลงเสียงนะครับก็คือ Transformer Output นะครับหม้อแปลง Output เสียงนะครับซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับใน เขาใช้ในขยายหลอดนะครับขยายเสียงภาคขยายนะครับภาคหลอดมันจะต้องมีหม้อแปลงตัวนี้นะครับ ก็คือ หม้อแปลงยิ่งคุณภาพดีนะครับก็คือเสียงก็ยิ่งดีนะครับไอ้ที่ดังๆก็ของญี่ปุ่นนะครับผลิตโดยโรงงาน ฮาชิโมโตะนะครับที่ผมจำได้นะครับก็คือ เขามีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกเลยนะครับคือหม้อแปลงเอาพุทเสียงเนี่ยนะครับเสียงจะดีไม่ดีอยู่ที่ตรงนี้ฉะนั้นเวลา คนที่เขาชอบฟังแนวเครื่องเสียงหลอดนะครับเขาก็จะต้องหาหม้อแปลงเอาพุทเนี่ยดีๆนะครับมันสามารถที่ว่าไปสั่งพันใหม่ได้ ก็คือ มีร้านรับทำรับพันนะครับแต่ว่าก็คือเสียงเนี่ยมันต้องร้านที่คุณภาพจริงๆนะครับเสียงมันถึงจะ ใกล้เคียงกับของจากโรงงานที่ ระดับของญี่ปุ่นของอะไรที่เขามีชื่อเสียงนะครับเสียงมันจะดีไม่ดีอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือในพวกแอมป์หลอดนะครับก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่สำคัญมากเลยนะครับก็คือ พอๆกับหลอดเลยนะครับเพราะว่าเครื่องเสียงหลอดแอมป์หลอดอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือหลอดนี่สำคัญอันดับหนึ่งเลยนะครับคือหลอดยิ่งดียิ่งแพงก็เสียงยิ่งดีนะครับถัดมาก็จะเป็นหม้อแปลง output เนี่ยนะครับส่วนอย่างอื่นจะไม่สำคัญนะครับฉะนั้น ใครเล่น เครื่องเสียงหลอดแอมป์หลอดนะครับไม่ว่าจะ DIY หรือว่าเป็นยี่ห้อมานะครับก็จะต้องดู2อย่างนี้มาก่อนนะครับสำหรับที่ผมจะเอามาแนะนำวันนี้ก็คือแนะนำการวัดนะครับวัดช็อตนะครับว่า เขาวัดกันยังไงนะครับแล้วก็ มันเวลามันใช้ได้มันเสียมันช็อตเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็คือที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยมันมีเสียตัวหนึ่งดีตัวหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยนะครับก็คือเป็นของ Sansui 500A ซึ่ง อย่างที่ทราบนะครับรุ่นนี้ Sansui 500A เนี่ยเป็น Receiver หลอดนะครับ เป็นรุ่นที่นิยมมากๆนะครับยอดนิยมเลยนะครับคือนักเล่นเนี่ยเขาจะชอบมากๆก็คือติดอันดับท็อปๆเลยนะครับของบ้านเรานะครับราคาก็ สูงมากเรื่อยๆแต่ว่าหาสภาพดียากนะครับตอนนี้ส่วนใหญ่ยำมาเละทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนเรื่องการซ่อมแซมก็มีช่างซ่อมอยู่นะครับสำคัญคือต้องหาสภาพที่ดีๆนะครับแล้วก็ เวลาซื้อนะครับซื้อ Sansui 500A รุ่นนี้นะครับ ก็ คือเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับดูหม้อแปลงว่าเป็นของเดิมไหมนะครับ สมมติว่าเสียตัวหนึ่งดีตัวหนึ่งถ้าเกิดเขาพันใหม่มาตัวหนึ่งนะครับอีกตัวของเดิมเสียงจะไม่เท่ากันนะครับ คราวนี้ ช่างบางคนก็แนะนำไป ให้พันใหม่ทั้งคู่เลยเสียงได้ไม่เท่ากันสำหรับความคิดผมนะครับไม่ควรนะครับเพราะว่าของแท้เดิมเนี่ย เราไม่ควรพันใหม่เลยนะครับถ้ามันยังไม่เสียนะครับก็ มันมีทางเลือกอย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะ ไปหาซื้อเสียตัวหนึ่งแล้วมาพันเพื่อใส่ให้เท่ากัน2ตัวแต่ว่าตัวดีเราต้องเก็บไว้เพราะมันมีราคามากๆนะครับ อย่างตัวหนึ่งหลายพันนะครับผมบอกราคาอย่างนี้เลยนะครับตัวหนึ่งเนี่ยนะครับอย่างคู่นี้ต้องมีถึง 5-6 พันนะครับถ้าใช้ได้ของแท้เดิมนะครับประมาณนั้นผมบอกราคาเลยว่าสูงมากๆนะครับ ทีนี้ พอสมมติว่ามันเป็นของดีใช่ไหมครับผมก็เลยเอามาแนะนำให้นะครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าผมว่าตอนนี้นะครับ มันถึงยุคที่เทคโนโลยีมันไปสูงสุดนะครับไปก้าวหน้าอย่างมากแต่คนกลับไปย้อนหาจุดเริ่มต้นนะครับดังที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนๆนะครับว่าตอนนี้เทคโนโลยีมันไปถึงฟังiPhone iPad เป็น สัญญาณดิจิตอลนะครับหมายถึงว่า ฟังเพลงเป็นไฟล์ดิจิตอลไปแล้วแต่ว่าทำไมคนถึงย้อนกลับไปฟังเครื่องเสียงหลอดแอมป์หลอดซึ่งเป็นยุคเริ่มต้นเลยนะครับของระบบแอมป์ขยายเลยนะครับยุคเริ่มต้นแต่ถ้าเป็นทรานซิสเตอร์เป็นยุคกลางนะครับไม่ใช่เป็นยุคเริ่มต้นยุคเริ่มต้นคือหลอดเลยฉะนั้นยุคหลอดเนี่ยมันจะต้องมีหม้อแปลงแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้เป็นของแท้เลยนะครับยังไม่ได้พันใหม่นะครับของ Sansui 500A นะครับ ซึ่ง Receiver ตัวนี้ดังมากๆสำหรับ คนที่ไม่ค่อยได้เล่นเครื่องเสียงหรือจะไม่ค่อยได้คลุกคลีกับแนวพวกหลอดพวกอะไรเงี้ยนะครับก็ลองไปดูนะครับว่ารุ่นนี้มันดีมากๆเสียงดีมากนะครับแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นหลอดนะครับยกเว้นภาค phono นะครับผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าไอ้ Sansui 500A เนี่ยทุกอย่างหลอดหมดแต่ว่าภาค phono มันเป็นทรานซิสเตอร์นะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเพราะว่า คือผมว่าส่วนใหญ่ไม่รู้ผมบอกอย่างนั้นเลยนะว่าคนที่ ใช้งานไปของไอ้ receiver ตัวนี้ก็คิดว่าหลอดทั้งหมดไม่ใช่นะครับก็คือภาค phono เป็นทรานซิสเตอร์เฉพาะภาคเดียวนะครับนอกนั้นเป็นหลอดหมดเลยไม่ว่าภาคขยายภาค pre นะครับ ภาควิทยุนะครับมันมีวิทยุด้วยนะครับเสียงนี่ดีมากนะครับเสียงนี่โอ้โหเสียงเบสเสียงอะไรมา คือปกติเสียงหลอดเนี่ยมันจะแหลมๆใช่ไหมครับทีนี้คราวนี้ไอ้รุ่นเนี้ยมันจะมีภาค pre เข้ามาด้วยทีนี้ภาค pre เนี่ยมันก็ใช้หลอดด้วยนะครับเสียงมันก็เลยโอ้สุดยอดมากเพราะว่าผมเคยขายไป 2-3 ตัวนะครับ หลังๆมา ได้มามันเสียมัน คราวนี้ ตัวนี้ของแท้ผมให้ดูนิดหนึ่งลักษณะหม้อแปลง Output ของแท้ของ Sansui 500A นะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะมีหมายเลขนะครับ หมายเลขเนี่ย 4105247B นะครับ อันนี้ 1 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อีกตัวหนึ่ง 4105247A นะครับอันนี้มันต้องคู่กันนะครับ ของแท้มันต้องมีตีตาตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังจะเขียน 83-2 นะครับ อันนี้คือ 82-2 อันนี้นะครับก็คือ อันนี้ถูกต้องนะครับ สองตัว ถามว่าสลับกันได้ไหมได้นะครับ ได้ แต่ว่าเขาตีมาเพื่อให้ว่า มันอยู่คู่กัน แต่จริงๆ มันสามารถใช้ B กับ B ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ก็คือข้างในเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่า คือเขาตีโค้ดมาไม่ให้มันต่างกันนะครับ ไม่ให้เหมือนกันทั้งสองตัวแค่นั้นเองนะครับ A กับ B แต่จริงๆข้างใน โครงสร้างคุณสมบัติเหมือนกันนะครับ ลักษณะของหม้อแปลง Output เสียงของ Sansui 500A นะครับ มันจะมี Output 3 เส้นนะครับ มันมี Output กับ Input นะครับ Output ก็คือต่อไปที่ลำโพงนะครับ แล้วก็ Input ก็คือ ต่อไปที่หลอดนะครับ มันจะมีหลอด 2 หลอดใช่ไหมครับ คือระบบ ขยายของ receiver amp นะครับ ภาค amp ขยายของ Sansui 500A เนี่ยมันจะเป็น push pull นะครับ ก็คือ ระบบแอมป์หลอดมันมี 2 ระบบนะครับ push pull กับ single end นะครับ อันนี้ก็คือผมจะไม่ลงลึกนะครับ ผมก็แค่เฉียวๆไปให้ฟังเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่สนใจเขาก็รู้อยู่แล้ว แต่คนที่ยังไม่ค่อยรู้นะครับ ผมพูดไปบางทีจะงง ผมพยายามจะไม่ลงลึกนะครับ ทุกอย่างเนี่ยก็คือถ้าใครสนใจต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับ มันไม่ยากเกินไป Google มีทุกอย่างนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น push pull นะครับ push pull จะมีภาคขยาย 2 หลอดนะครับ single end จะมีขยาย 1 หลอดนะครับ คราวนี้ขยาย 2 หลอดนะสายมันก็ต้อง Input มันต้อง 2 เส้นนะครับ แล้วก็มี Center Tap มีไฟเส้นหนึ่งนะครับ มันจะเป็นแบบนั้น ฉะนั้น เข้ามัน 3 เส้นออก 3 เส้น ทีนี้ออกเนี่ยมันดูตรงไหนว่าฝั่งไหนเป็นขาออกนะครับ ให้สังเกตดูนะครับ หม้อแปลงฝั่งขาออกเนี่ย ก็คือมันจะมีตีตาเนี่ยนะครับตีตาตรงนี้นะครับ หมายเลขเนี่ยนะครับ อันนี้คือฝั่งขาออก ออกก็คือออกไปทางด้านท้ายของเครื่องนะครับ อันนี้หมายถึงด้านออก ซึ่งด้านท้ายของเครื่องก็จะเป็นออกลำโพงถูกไหมครับ ทีนี้ลำโพง ที่ท่านเห็นอยู่ 3 เส้นเนี่ยนะครับ ก็อาจจะงงว่าแล้วมันต่อยังไงใช่ไหมครับ เพราะลำโพงเนี่ยมันต่อแค่ ข้างละคู่ใช่ไหมครับ ก็ลำโพง1ตัวก็มี 2 ขั้วใช่ไหมครับ 2 ขั้ว ก็คือลำโพง บวกลบนะครับประมาณนั้น แต่ทำไมมี 3 เส้น 3 เส้นก็อธิบายว่ามันจะมี center tap อยู่เส้นหนึ่งนะครับ center tap ตัวนี้นะครับ ส่วน 2 เส้นเนี่ยนะครับ คือมันเป็นเสียงทั้งคู่นะครับ ก็คือ มันจะมี 8 โอห์มตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ 16 โอห์มตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เวลาเราวัดเราก็ต้องวัดทั้งคู่ว่ามันขาดไหมนะครับ โดยวัดเทียบกับ Center Tap ก็เดี๋ยววิธีวัดเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับก็จะเหมือนกันทั้ง2ตัวนะครับ ส่วนอันนี้เห็นแล้วนะครับว่า อันนี้ส่วน Output นะครับ ด้านที่ขาออกนะครับออกลำโพงนะครับตัวนี้ส่วนคราวนี้มาดูด้านขาเข้านะครับ อันนี้ขาเข้าผมให้ดูขาเข้าขาเข้ามันก็มี3เส้นนะครับ3เส้นนะครับแบบนี้ขาเข้าคือมันจะมีไฟนะครับไฟเข้าสีแดงสังเกตสีแดงเนี่ยมันจะมีไฟนะครับ400กว่าโวลต์นะครับมันป้อนเข้าตรงนี้นะครับส่วนอีก2เส้น2เส้นยังตามที่ผมอธิบายนะครับว่า ภาคขยายของพุทพูนเนี่ยมันจะมี2หลอดนะครับ ผมบอกเบอร์หลอดก็ได้ 7189A นะครับของ Sansui 500A นะครับก็คือ receiver เนี่ยนะครับก็คือ ข้างหนึ่งนะครับมันก็ สีหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งก็สีหนึ่งเท่ากับว่าหลอด1หลอดนะครับ input 1เส้นหลอดอีกหลอด1 input 1เส้นเท่ากับ2เส้นนะครับเวลาใช้งานนะครับมันจะต้อง ต่อร่วมกันไอ้สีแดงนี่คือมันร่วมกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟเข้านะครับ ก็เปรียบเหมือน Center Tap เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าไฟเข้าแล้วกันนะครับสีแดงเนี่ยสัญลักษณ์เขาทำไว้ชัดๆเลยนะครับส่วนอีก2ข้างนี่เป็นไฟออกนะครับออกไปเข้าหลอดนะครับวิ่งไปเข้าหลอดนะครับเพราะว่าไฟเข้าตรงนี้นะครับขดลวดผมขึ้นให้ดูนะครับว่าลักษณะขดลวดเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ขดลวดเนี่ยก็คือใช้มิเตอร์เนี่ยครับวัดได้เลยธรรมดาเลยนะครับอันนี้ก็คืออธิบายนะครับก็คือหมายถึงว่ามันจะแบบนี้นะครับ input output นะครับเราสังเกตดูได้เลยว่ารุ่นนี้อันไหน output input ตามที่ผมบอกนะครับดูไอ้ตรงนี้แล้วก็ดู center tap พวกสีดำมันนะครับตรงนี้ นี่นะครับคราวนี้มาดู วิธีสังเกตนะครับว่าหม้อแปลงเขาพันมาใหม่ไหมหรือยังไงนะครับให้ดู เราดูรอยน็อตนะครับรอยน็อตเนี่ยมีขันมีอะไรไหมนะครับคือเราจะสังเกตง่ายๆเลยว่ามีการถอดมานะครับถ้าของแท้เดิมเนี่ย มันจะไม่มีรอยนะครับรอยน็อตพวกนี้นะครับขันมานะครับอันนี้เห็นไหมฮะก็ตี Sansui นะครับตัวนี้ อันนี้ ผมอธิบายให้ดูลักษณะหมายถึงว่าทั่วไปนะครับของแอมป์หลอดแล้วก็ รุ่นที่ผมจะมา อธิบายวิธีวัดให้ดูนะครับอุปกรณ์นะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับมี มิเตอร์นะครับมัลติมิเตอร์1ตัวนะครับใช้แรงวัดเนี่ยก็คือคูณ1หรือคูณ10ก็ได้นะครับแล้วก็ลำโพงตัวเล็กๆเนี่ย1ตัวนะครับปากคีบนะครับเพราะว่าเวลาทดสอบผมจะทดสอบให้หมดเลยนะครับก็คือเอาง่ายๆทดสอบช็อตแล้วก็ทดสอบว่ามันออกไหมอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ว่ามันต้องต่อฟังเองจริงๆเลยคือเสียงบี้ไหมเสียงเบาไหมอะไรไอ้ตรงนั้นอ่ะมันไม่สามารถวัดตรงนี้ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ตรงนั้นปัญหามันน้อยครับปัญหาคือแรกๆเราต้องวัดให้ได้ก่อนว่าตัวเนี้ยมันช็อตมันขาดไหมนะครับเดี๋ยวผมจะ แสดงให้ดูวัดให้ดูเลยนะครับทีละอย่างไปนะครับท่านผู้ชมดูปุ๊บจะเข้าใจเลยทีนี้ เวลาท่านได้เครื่องเสียงมานะครับท่านก็วัดก่อนเลยนะครับก็วัดเองเลยไม่ต้องให้ช่างวัดให้นะครับเพราะพอไปเนี่ยเดี๋ยวไปเจอช่างบอกเอ้ยมันใช้ไม่ได้นะครับมันช็อตมันอะไรพันใหม่อะไรเงี้ยคือ เราก็ไม่รู้ว่านะครับว่าช่างเขา ซื้อหรือเปล่านะครับหรือว่ายังไงนะครับฉะนั้นเราต้องรู้เองไว้ก่อนนะครับตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย แกล้งเสียนะครับแกล้งเสียก็ถอดออกนะครับแล้วก็เอาพันใหม่ใส่เข้าไปตัวเดิมเก็บไว้อย่างเงี้ยอันนี้มันก็มีบ้างนะครับผมก็ไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายไปแต่ก็ผมก็แนะนำไปเพราะว่า บางส่วนเนี่ยคนก็ไม่รู้นะครับเพราะอย่างทรานซิสเตอร์บางตัวนะครับภาคขยายเนี่ยอย่างที่ผมเคยรีวิวไปอย่าง Motorola นะครับ ยี่ห้อที่ผมบอกว่าสุดยอดเลยนะครับบางที่นะครับเจ้าของเครื่องเขาก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะครับบางทีก็มีโดนสลับกันอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ผมก็พูดเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองวัดให้ดูนะครับก็ทีละจุดทีละจุดไปนะครับ ลองดูนะครับ ครับท่านผู้ชมครับผมลองวัดดูตัวแรกก่อนนะครับตัวแรกตัวที่2ผมเอาออกไปก่อนนะครับตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ ส่วนที่วัดนี่คืออย่างที่บอกนะครับวัด Input นะครับ Input มันจะมี สายไฟสีแดงอยู่นะครับเนี่ยนะครับ Input เราก็ต่อ สายไฟเข้านะครับตัวนี้ไฟเข้านะครับแล้วก็ไอ้2เส้นเนี่ยเป็นไฟที่ จากไฟเข้าเนี่ยออกไปเลี้ยงภาคหลอดนะครับ มิเตอร์นะครับผมตั้งที่คูณ10นะครับเดี๋ยวผมจับ ข้างใดข้างหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือปกตินะครับมันจะต้องมีความต้านทานขึ้นนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับมันจะมีความต้านทานขึ้นนะครับก็คือตัวนี้ขดลวดไม่ขาดนะครับก็คือหมายถึงซีกหนึ่งใช้ได้แล้วนะครับ สายสีเหลืองเนี่ยนะครับทีนี้อีกซีกหนึ่งเป็นสายสีน้ำเงินนะครับสายสีน้ำเงิน เดี๋ยวผมจับก่อนนะครับ เนี่ยครับนะครับสายสีน้ำเงินผมคีบละ โอเคขึ้นเหมือนกัน สรุปแล้วคือหม้อแปลง Output ตัวนี้นะครับ step แรกที่ทำการวัดก็คือ หม้อแปลงไม่ขาดนะครับทั้งสองซีกเลยนะครับ วัดตรงนี้ นะครับ ตัวนี้ถือว่า ผ่านนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับขดลวด2อันเนี่ยนะครับ มันจะต้องต่อถึงกันนะครับ เนี่ยนะครับ อีก2เส้น นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ละเอียดเลยนะครับผมวัดให้ดูเท่ากับตัวนี้ Input ใช้ได้นะครับ อันนี้คือตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ด้าน Input นะครับ ทีนี้ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ Input นะครับInput อีกตัวหนึ่งตัวนี้สรุปแล้วคือดีนะครับตัวนี้ดี เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งครับ ผมจับก่อนเลยนะครับเอาสีเหลืองก็ได้นะครับสีเหลือง ครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่ามันไม่ขึ้นเลยนะครับตัวนี้นะอีกข้างหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งนะครับ ซีกหนึ่งนะครับมันไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้อีกซีกหนึ่งผมให้ดูนะครับ อีกซีกหนึ่งขึ้นนะครับเท่ากับว่ามันขาดไปหนึ่งข้างนะครับหนึ่งซีกนะครับหนึ่งซีกเพราะว่ามันมีสองซีกนะครับ เห็นไหมครับก็คือสัญญาณจากหลอด มันมี2หลอดใช่ไหมครับภาคขยายมันก็มาแค่หลอดเดียวฉะนั้นตัวนี้คือเสียนะครับเสียก็คือคำตอบก็คือ ด้าน Input มันขาดนะครับขดลวดมันขาดนะครับแบบนี้เขาเรียกขาดนะครับมันไม่ขึ้นนะครับแบบนี้เนี่ยนะครับมันไม่ขึ้นที่หนึ่งนะครับ อย่างตัวแรกมันขึ้นนะครับทำที่ผมวัดให้ดูนะครับสรุปแล้วคือตัวนี้เสียนะครับคราวนี้เรามาวัดดูอีกอันหนึ่งว่า ขดระหว่างหลอดเนี่ยมันขาดไหมนะครับเห็นไหมครับไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยครับ มันจะไม่ขึ้น เห็นไหมครับ เนี่ย แต่ตัวนี้มันขึ้นนะครับตัวนี้มันขึ้นหมายถึงว่า เราวัดตรงระหว่างขดลวดเลยนะครับก็คือ2เส้นนี้ที่บอกว่ามันต่อไปหลอด2ข้างใช่ไหมครับทีนี้เราก็ต่อตรงกันเลยนะครับปกติมันต้องขึ้นนะครับอย่างตัว D เนี่ยนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจับให้ดู เนี่ยนะครับมันต้องขึ้นนะครับมันต้องขึ้น นะครับคือสรุปได้ว่า เราเจอตัวเสียแล้วนะครับถ้าแบบนี้นะครับก็คือมัน ขาดไปซีกหนึ่งนะครับไม่ได้ช็อตมันขาดไปซีกหนึ่งทีนี้เรามาวัดด้าน Output แล้วนะครับตอนนี้ครับ ครับเรามาวัดดูด้าน Output นะครับด้าน Output เวลาวัดเนี่ยนะครับ มันมี3เส้นเหมือนกันนะครับ3เส้นผมอธิบายก่อนว่า มันจะดำแล้วก็สีเหลืองสี เขียวเนี่ยนะครับเวลาเราจับเราต้องจับสีดำเป็น center tap นะครับ center tap อีกเส้นหนึ่งนะครับเราก็ ไปไล่จับเลยนะครับ ไอ้2เส้นเนี่ยผมอธิบายก่อนว่าเส้นหนึ่งมันเป็น8โอห์มกับ16โอห์มนะครับฉะนั้นมันจะต้องขึ้นทั้ง2เส้นนะครับ8โอห์มกับ16โอห์มนะครับ ผมวัดก่อนมันต้องขึ้นนะครับ อันนี้ตั้งคูณ1ก็ได้ครับเพราะว่า output มันความต้านทานมันต่ำนะครับ ตัวนี้นะครับ ขึ้นนะครับสีเหลืองขึ้น ทีนี้สีเขียวก็ขึ้นนะครับสรุปแล้วคือ output เนี่ยนะครับ ด้านนี้ดีนะครับด้านตัวดีเนี่ยด้าน output ก็ยังปกตินะครับทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งที่บอกว่าเสียนะครับเราก็มาวัดเหมือนกันนะครับ วัดสีเหลืองนะครับขึ้นนะครับขึ้นสีเขียวนะครับ สีเขียวก็ขึ้นเหมือนกันนะครับขึ้นเหมือนกันสรุปแล้วคือ ทั้งคู่เนี่ย output ดีนะครับแต่ว่า input เนี่ยมันมีเสียตัวหนึ่งนะครับทีนี้ผมจะทดสอบอีก2 step นะครับ step ต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ Step ต่อมานะครับก็คือการวัดช็อตรอบนะครับระหว่าง ขาเข้ากับขาออกนะครับก็มาดูกันนะครับว่า ขาเข้าก็ให้จับสีแดงนะครับไปตั้งที่คูณ10ก็ได้นะครับแล้วก็ ขาออกไปจับ center tap สีดำนะครับ เราก็ดูว่ามันขึ้นไหม ถ้ากรณีมันขึ้นถือว่ามันช็อตรอบนะครับอันนี้ไม่ขึ้นนะครับถือว่าปกตินะครับ อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับอีกตัวผมก็ จะจับให้ดูนะครับ สีดำ center tap นะครับแล้วก็ มาจับสีแดงนะครับสีแดงตัวนี้นะครับ โอเคครับไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับจะได้ก็ถือว่าการช็อตรอบไม่ช็อตรอบนะครับทีนี้มา ทดสอบอันสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ ครับสำหรับ step สุดท้ายนะครับก็คือ คราวนี้เราก็ทดสอบโดยการต่อลำโพงนะครับลำโพงตัวเล็กๆเนี่ยนะครับก็พอแล้วนะครับแล้วก็ เราก็มาต่อ ทั้งสองเส้นเลยนะครับก็คืออันนี้คือ output ใช่ไหมครับปกติมันออกลำโพง8โอห์ม16โอห์มนะครับเราก็วัดทั้งสองเส้นเลยนะครับลำโพงข้างหนึ่งก็ จับที่ center tap นะครับสีดำตรงนี้นะครับแล้วก็ เราก็สลับกันนะครับเราก็เอาทีละสีนะครับเพราะว่าสีนึงก็ ตัวนึงก็8โอห์มอีกตัวหนึ่ง16โอห์มนะครับแล้วก็ฝั่งขาเข้านะครับฝั่งขาเข้าเราก็ใช้มิเตอร์เลยนะครับมิเตอร์เนี่ยตั้งที่คูณ1นะครับ ตั้งที่คูณ1แล้วเราก็ทำการเขี่ยนะครับเขี่ยโดยที่ว่า เราใช้สีแดงนี่เป็นหลักนะครับ แล้วก็เราก็ไล่เขี่ยไป เส้นนี้ ทีหนึ่งนะครับแล้วก็ เส้นนี้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมลองเขี่ยให้ดูนะครับก็ อันนี้นะครับผมจับที่สีแดงไฟเข้านะครับแล้วก็เริ่มที่สาย สีน้ำเงินก่อนแล้วกันนะครับ ได้ยินเสียงนะครับ อันนี้ นะครับอันนี้ต่อ output แล้วนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับสีเหลือง อันนี้นะครับ ก็คือ ต่อ ใช้มิเตอร์คูณ1นะครับเขี่ยเข้าที่ Input นะครับตามที่ผมให้ดูนะครับส่วน Output เนี่ยนะครับก็ต่อมา ตรงนี้นะครับก็คือสายสีเหลืองกับสีเขียวเราต้อง ต่อทั้งสองเส้นนะครับ อันนี้นะครับมันจะต้องมีเสียงออกลำโพงนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับคือ ตัวนี้คือตัว D นะครับ D มันจะเป็นนี้ทีนี้มาดูตัวเสียนะครับ ครับตัวเสียก็เช่นเดียวกันนะครับต่อ Output นะครับ Output ก็คือมีสีดำตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จับ8โอห์มก็ได้16โอห์มก็ได้นะครับ จับเส้นหนึ่งนะครับอันนี้คือต่อด้าน Output นะครับเนี่ยนะครับ Output ทีนี้ Input นะครับเราก็ใช้มิเตอร์เขี่ยเลยนะครับทีนี้ตัวนี้ตัวเสียนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าเวลามันวัดแล้วมันขึ้นยังไงนะครับ อันนี้เราจับสีแดงเป็นหลักนะครับ สายสีน้ำเงินนะครับสายสีน้ำเงินตัวนี้ตัวเสียนะครับบอกก่อนว่า หม้อแปลงตัวนี้ตัวเสียสีน้ำเงินขึ้นนะครับส่วนที่เหลือง เห็นไหมครับมันจะไม่ดัง ก็คืออย่างที่บอกก็คือมันขาดนะครับมันขาดมันก็จะไม่ดังนะครับ ตัวนี้ตัวซีกหนึ่งนะครับ คือซีกหนึ่งดีอีกซีกหนึ่งมันขาดนะครับ เวลาแตะมันก็เริ่มไม่ดังนะครับอันนี้ก็หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับเพราะว่าถ้าทำตามผมเนี่ยนะครับถ้าดูเข้าใจอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่า เรื่องหม้อแปลง Output นี่คือตอนนี้ วัดได้สบายเลยนะครับวัด นะครับ สามารถเช็คด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับต่อไปนี้ก็ สำหรับหม้อแปลง Output นะครับก็มันคงไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะครับที่จะวัดว่าดีหรือเสียนะครับตัวนี้สามารถไปใช้ได้กับหม้อแปลง Output เกือบทุกยี่ห้อเลยนะครับก็หลักการนี้ใช้ได้หมดเลย ดูคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยก็คือเป็นเลยนะครับอุปกรณ์ก็มีแค่นี้เองนะครับมีแค่ลำโพงมีมิเตอร์ตัวหนึ่งแค่นั้นเองนะครับแล้วก็สาย คีบนะครับแค่นั้นเองนะครับ ก็จริงๆมันสามารถวัดในวงจรก็ได้นะครับแต่ตัวนี้ผมถอดมาไว้แล้วก็เลยเอามาวัดให้ดูกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ